ครับสวัสดีครับเพื่อนตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนสาทรนะครับ ก็อยากจะทำวิดีโอให้เพื่อนๆดู ความเจริญของกรุงเทพนะครับ ย่าน สีลม สีลมสาทรนะครับเพื่อนตอนนี้ ก็เพื่อนๆก็ดู ภาพนะครับ ตึก ดูตึกดูถนนดูทางด่วน ทางรถไฟฟ้านะครับ ก็ ด้านบนดีครับ แต่ว่าทาง ข้างล่างไม่ดีครับ เนื่องจากมีการ ขุดเจาะ ทำให้ถนนไม่เรียบนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ว่าตึกราม บ้านช่องอาคารทางด่วนทางรถไฟดีครับ วันนี้ก็วันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็ทำวิดีโอนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมรับทราบนะครับว่า กรุงเทพ ในย่าน สาทรสีลมมีสภาพเป็นอย่างไรครับ วันนี้ผมก็จะมุ่งหน้าไปที่ตลิ่งชันนะครับ โดยใช้ถนน เส้นนี้ในการสัญจรนะครับ
Please note that the distance between front car.
ก็เลยถือ โอกาสนี้ ทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อ ให้ได้ทราบนะครับ แล้วก็ให้ได้รับชมข้อเท็จจริง เป็นข้อมูลนะครับ ว่ากรุงเทพบ้านเรา มีความเจริญมากน้อยเพียงใดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับก็อย่างที่เห็นนี่ครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านธุรกิจ ก็จะมี ตึกอาคารคอนโดต่างๆเยอะแยะครับ ที่มีการสร้างตึกสร้างอาคารมากขนาดนี้เนื่องจากว่า ถนนเส้นนี้มี รถไฟลอยฟ้าผ่านนะครับเลยทำให้ เป็นที่ อยู่อาศัยของผู้คนนะครับ เนื่องจาก มีทางรถไฟแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบาย <coughs> นี้ก็เป็นสถานีรถไฟสุรศักดิ์ นะครับ แยกขวานี่ก็จะไป บางโคล่บางนาดาวคะนองนะครับแยกซ้ายโทษทีครับ ขึ้นทางด่วน ไปดาวคะนองได้ครับแยกซ้ายนี่ แยกขวานี่ก็จะออก เข้าไปสีลม เข้าไปอีลุงตุงนางนู่นทางนู้นครับ เข้าไปในกรุงเทพ ข้างหน้านี่ก็จะเป็น สะพาน สมเด็จพระเจ้าตากสิน เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงกลางวันนี่ก็ดีหน่อยครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เป็นช่วงเย็นๆช่วงเลิกงานก็จะ ติดมากเลยครับถนนเส้นนี้ นะครับช่วงนี้เป็นช่วง สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่า เนี่ยครับตึกคอนโดเยอะมากเลยครับเส้นนี้ เป็นที่อยู่อาศัยของ ประชาชนนะครับ เป็นสำนักงานออฟฟิศต่างๆ เนี่ยราคา คอนโดแต่ละห้องนี่ หลักล้านนะครับ หลายล้าน เนื่องจากตรงนี้เป็น ทำเลดีนะครับ มีแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่าครับเนี่ย ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ยใครมาซื้อ ห้องซื้อคอนโดไว้ที่นี่ก็จะได้ชม วิว แม่น้ำนะครับ สวยงามครับ เนี่ยครับตึก คอนโดขึ้นเยอะเลยครับ จะสังเกตว่าทางรถไฟไปทางไหนก็คอนโด จะขึ้นตามทางรถไฟนะครับ สร้างขึ้นมาแล้วก็ขายได้ ทุกห้องทุกยูนิต ประเทศไทยเราก็เจริญรุ่งเรือง มีการก่อสร้าง อาคารบ้านเรือนทางรถไฟลอยฟ้า รถไฟใต้ดินครับ อันนี้ก็เป็นสถานี กรุงธนบุรีครับ สถานีรถไฟฟ้า
Please note that the distance achieved by car.
รถไฟ ลอยฟ้ากรุงธนบุรี เพื่อนๆที่อยู่ ต่างจังหวัดก็ได้ชมแล้วก็จะ รู้สึกว่า กรุงเทพของเราเจริญมากนะครับ มีสิ่งปลูกสร้าง <coughs> มากมาย สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเขาเจอทุกวัน คนกรุงเทพเห็น ภูเขาเหล่ากาเห็นแม่น้ำก็จะตื่นตาตื่นใจครับเพลิดเพลิน เห็นกรุงเทพแล้วเบื่อแล้วครับ เนี่ยครับถนน2ชั้น3ชั้นครับ ประเทศไทยงบประมาณเยอะ สร้างถนนหนทางอย่างดีเลยครับ ก็เพื่อนๆก็ชมไปเรื่อยครับเพื่อนๆ สภาพกรุงเทพ เห็นความแตกต่างครับกรุงเทพบ้านนอก เนื่องจากกรุงเทพคนเยอะครับเพื่อนๆอยู่ที่กรุงเทพนี่เป็น10 ล้านคน ก็เลยต้องสร้างถนนหนทางไว้ คอยแก้ปัญหา ให้กับประชาชน อยู่กันเยอะก็ รถเยอะ รถเยอะก็ต้องสร้างทางเยอะครับ2ชั้น3ชั้น ผมเองก็ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับกรุงเทพ ไว้ได้ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่3ครับเพื่อนๆก็ มาลองชมความแตกต่าง ระหว่างเขตระหว่างเมืองระหว่าง เส้นทางครับ เส้นนี้ตอนเช้าขาเข้ากรุงเทพก็จะรถติดครับ แต่ถ้าเป็นขาออกตอนเย็นเส้นทางนี้ก็จะ รถติดครับสลับกัน ขาเข้าตอนเช้าจะติด ขาออกตอนเย็นจะติด เส้นนี้ก็จะไปออกถนนบรม ราชชนนี ผมก็จะรีวิวถึง ศาลตลิ่งชันนะครับเพื่อนๆเขตตลิ่งชัน ให้เพื่อนๆได้ทราบ รายละเอียด ก็ลองดูครับลองดูภาพประกอบเพื่อนๆลองดูภาพประกอบไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ให้ภาพมันเล่าเรื่อง ว่าสภาพกรุงเทพเป็นอย่างไรถนนเป็นอย่างไรนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองของกรุงเทพเป็นอย่างไร ถนนที่ผมวิ่งนี่ก็เป็นถนนราชพฤกษ์นะครับ รถกรุงเทพก็ต้องรู้เส้นทางนะครับเพราะว่าถ้าไม่รู้เส้นทางแล้ว เกิดพลัดหลงมานี่ก็ปัญหาเกิดเหมือนกันครับสำหรับผู้ที่ ไม่ชำนาญในกรุงเทพนะครับ ถ้าหลงมาก็ งงนะครับ เวลาขับรถก็ต้องระวังซ้ายระวังขวาให้ดีครับเพื่อนๆจะออกซ้ายออกขวาก็ต้องมองกระจกให้ดีครับ เพราะว่าจะรถเนี่ยจะวิ่ง ตลอดเวลาครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ต้อง มองหน้ามองหลังมองข้างให้ดีเพื่อความปลอดภัยเพื่อน ครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ให้ผมด้วยนะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะได้รู้ได้เห็น ความ แตกต่างนะครับ ระหว่าง บ้านนอกเรากับกรุงเทพนะครับ